มีความรู้สึกว่ายิ่งนานปีขึ้น ความตั้งใจของน้องทุกจังหวัดก็หนักมากขึ้นนะครับปีนี้ก็เลยให้เป็นสิบรางวัลนะครับก็สิบรางวัลก็คือจะได้เป็นยอดเยี่ยมและรองซึ่งจะได้เงินรางวัลค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อือฮึ อะฮะ
ก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะหาเงินรางวัลเพิ่มเติมให้อีกนะฮะถ้าเกิดสมมุติมันเกินสิบได้ก็จะดีเพราะว่าน้องตั้งใจมากๆแล้วก็ทุกคนขายความเป็นครีเอทีฟ ค่อนข้างสูงแล้วก็ลงทุนในการทำชุดสูงมากครับ นะฮะมีทั้งแบบประเภทลงทุนให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็ลงทุนทางด้านเขาเรียกว่าแกะนะฮะภาพให้มันคล้ายๆของจริงอย่างเช่นที่เราเห็นนะครับทางซ้ายและทางขวาก็ก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ประสบความสำเร็จดีครับ
แต่ละปีมันจะแบบอลังการ อลังการไปอะ
ก็มันก็จะเพิ่มตามปีแล้วกันนะเพราะว่าอย่างสมมติก็เห็นปีนี้ใครทำอะไรไว้ปีหน้าเขาคงจะต้องไปเพิ่มโจทย์เพื่อให้มันน่าตื่นเต้นมากขึ้นก็ก็ต้องขอบคุณทุกจังหวัดด้วยนะครับเพราะว่ากว่าจะเห็นชุดประจำชาติแบบนี้ได้อะ
อะฮะ
เขาใช้เงินค่อนข้างเยอะเขาทำกันหลายรอบกว่าจะเสร็จเขา fitting แล้วก็กว่าจะขนมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูชุดประจำชาติให้เป็นสิ่งที่มันมีมูลค่าแล้วก็เป็นแบบเหมือนกับไวรัลที่มีคุณค่ามากๆครับ
เห็นชูเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศด้วยค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะ
เป็นอย่างเมื่อสักครู่นี้มี วี ไอ พี นั่งอยู่กับผมก็บอกว่าจริงๆอยากให้รัฐบาลหันมามองบ้างนะฮะเอาจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้ต้องการงบประมาณอะไรจากรัฐบาลแต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาลจะเอาไปใช้ให้มีประโยชน์เราก็ยินดีนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆที่ออกมาจากรากเหง้าของทุกๆจังหวัดแล้วก็ create ออกมาเป็นชุดหนึ่งชุดแล้วก็ใช้ความคิด ใช้มันสมองใช้แรงงานของคนค่อนข้างเยอะกว่าจะได้มาเป็นหนึ่งชุดแบบนี้ที่เราเห็นครับ
อย่างชุดชุดย่าโมค่ะ กลัวว่ามันจะมีดราม่าตามมาแน่ๆอะไรประมาณนี้พี่มาพี่พี่วัดจะดัก
อืมไม่กลัวครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะมิสแกรนด์อยู่กับดราม่าอยู่แล้วถ้าใครจะดราม่าก็เรียนเชิญนะครับแต่ว่าพูดตรงๆว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้มันเป็นเรื่องปกติมากและเป็นเรื่องที่งดงามเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยๆเด็กรุ่นใหม่ไม่ อาจจะได้ยินคำว่าย่าโมแต่อาจจะยังไม่ได้รู้จักว่าย่าโมมีลักษณะแบบไหนวันนี้ก็แกะย่าโมออกมาแบบทุกกระเบียดนิ้วจริงๆนะครับมองโลกในแง่บวกดีกว่านะครับถ้ามัวแต่มองโลกในแง่ลบเดี๋ยวย่าโมจะตามไปหาที่บ้านนะฮะ
เออ
แล้วแล้วมีชุดไหนที่
มันเป็น มันเหมือนมันเหมือนเป็นสีสันให้กับเวที
ฮะอะไรนะฮะ
แกรนด์เลยในรอบเนี้ยรู้สึก
ก็ก็ก็ ก็มันเป็นเรื่องปกติเมื่อสักครู่ก็มีไวรัลออกไปแล้วนะครับหลายชุดก็ออกไปแล้วตอนนี้ค่อนข้างเร็วมากนะครับแล้วก็มีการติดแฮชแท็กแล้วมีการเอาไปใช้ใน Twitter กันค่อนข้างเยอะแล้วก็ในเอ่อ TikTok ตอนนี้มาแน่นแล้วครับก็ถือว่าขอบคุณทุกคนที่สร้างผลงานออกมาได้ดีแล้วก็ยิ่งนานวันขึ้นยิ่งหนักข้อมากขึ้นครับแต่มีอยู่คนหนึ่งนะฮะที่เรายังไม่เห็นเลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นั่นก็คือมิสแกรนด์นครพนม
อ๋อขนม
กะละแม
กะละแม
ก็เลยยังไม่เห็นว่าตกลงมาจริงหรือเปล่าฮะ <laughs> โอเคสวัสดีครับโอเค
พี่วัดคะแล้วมีชุดไหนที่แบบว่าเข้าตาพี่วัดแบบ
ที่ว้าวว้าว
โอ้ มันไม่สามารถจะบอกได้นะครับเพราะว่าบางชุดมีความเป็นครีเอทีฟสูง
อือฮึ
อย่างเช่นบางชุดสะท้อนถึงวิถีชีวิตจริงๆอย่างเช่นปริญญาชาวนาผมว่า ก็มีความรู้สึกได้ว่ามันตอบโจทย์กับชีวิตคนไทยที่มัน ฝ่าฟันความยากจนทำไร่ไถนาส่งลูกเรียนจนได้รับปริญญาก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุ่งหญ้าแล้วก็น้องควายใช่ไหมฮะที่แบบช่วยกันทำมาหากินส่งเงินให้ลูกๆได้เรียนหนังสือมันก็สะท้อนชีวิต นะครับส่วนที่เราเห็นหลายๆอันนี่ก็เป็นวิจิตรพิสดารที่แบบจินตนาการออกมาลักษณะของชุดเป็นสีทองอันนี้สวยเยอะมาก
อืม
อะไรที่เป็นโหมดชุดสีทองอลังการนี่คือเยอะสุดๆแล้ว
อือฮึ
นะครับแต่ในสไตล์ครีเอทีฟผมว่าก็ไม่น้อยหน้าใครในปีนี้ครับ
จริงๆเกณฑ์การตัดสินปีนี้จะวัดจากอ่าความ
อืม
create หรือว่าความอลังการนะพี่วัดคะ
เออ ผมนั่งดูอยู่สักพักผมว่าต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่สร้างความจดจำ กับส่วนที่สร้างความสร้างสรรค์
อือฮึ
คงต้องแยกออกจากกันแล้วฮะในปีนี้ก็อยากจะให้ไปจะแบ่งจำนวนกันพอสมควรอะไรที่สร้างความจดจำสร้าง signature สร้างความรู้สึก นะฮะและ repeat ประวัติศาสตร์อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ create สร้างสรรค์อันนี้เราก็จะต้องให้ความอลังการความวุ่นวายนะหนึ่งคนเล่นเป็นสามคนนะครับและความพยายามที่จะทำอะไรให้มันยากๆแต่สามารถ control ด้วยตัวเองได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสร้างสรรค์แล้วก็เป็นความชำนาญเฉพาะกิจครับ
พี่วัดไทยเรื่องนึงเห็นว่าไป กัมพูชามา
เออ
อ๋อไม่ฮะก็ไปธุระครับ
หลายคนก็จับ
แต่หลายคน
<laughs>
จ้องว่าเอ๊ยยังไง
ก็จับตามว่าอาจจะย้ายเจ้าภาพหรือเปล่าครับ
เออยังคงยืนยันว่าปีนี้เจอกันที่เมียนมาเหมือนเดิมที่
อ๋อ
ที่ไปคุยก็คือยังไม่ได้ confirm อะไรเป็นทางการนะครับแต่หมายถึงในอนาคตอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปได้ในปีนี้นะครับแล้วก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าถึงขั้นที่เราจะพูดคุยได้
อ๋อ อืม
นะฮะซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันในระดับหนึ่งครับ
อือฮึ
นะฮะแต่คนที่ผมไปคุยไม่ใช่คนท้องถิ่นกัมพูชานะครับผมคุยกับ คนอิตาลีนะครับที่นั่นนะฮะ
อ๋อ
เป็นไปได้ไหมครับปีสองพันยี่สิบห้าจะเป็น
นะ ก็ตอนนี้สองพันยี่สิบห้าก็มีแย่งๆกันอยู่สองประเทศสามประเทศนะครับก็
เป็นแถบไหน
ก็
โซนโซนไหนครับ
ก็มีทั้งเอเชียและลาตินนะพูดตรงๆอ่ะไม่เป็นไรไปลุ้นเอาฮะ
อ๋อ อะฮะ
<laughs> เอาเอาเป็นว่าที่ไหนให้เงินเยอะกว่าก็ไปที่นั่น <laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงครับ
อา เออ
อย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นนะครับ
รักเงิน
ซึ่งเราก็ได้เงิน
เพราะองค์กรเรา
เพราะเราคือมหาชนเรารักเงินนะ
รักเงิน <laughs>
เพราะว่าอย่างลาตินก็ก็ก็เขาก็ ให้เงื่อนไขมาน่าสนใจ
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าในในในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีอีกหนึ่งประเทศที่ให้เงื่อนไขมาน่าสนใจเยอะกว่าอีกนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็ระยะยาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูควบคู่กันไปนะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันยังไม่มีอะไรคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นครับแต่ปี สองพันยี่สิบห้า มีเจ้าภาพแน่นอน
อือฮึ
เร็วๆนี้ นะฮะภายในพฤษภาคมต้องมีการคาดว่า ต้องมีอะไรที่เสร็จเรียบร้อยครับ นะฮะโอเคนะครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ครับ